สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วครับผม
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วกายหยงกายหยาบก็คือมาหมดครบพร้อมเฮ้ยวันนี้พร้อมอะไร
มาหมดมาหมดเลยครับพร้อมมากครับ พร้อมชนะทุกกีฬาแล้วก็กองเชียร์ก็ชนะด้วยครับถ้ามันมี
ว่ายังไงคะแบมยังไง
ค่ะ ก็ตามนั้นค่ะ เมื่อวานเราซ้อมมาดีแล้ว แต่วันนี้พอทีมครบเนี่ยเราพร้อมยิ่งกว่าค่ะ
เออ
อืม
เราแบบว่ามีแบบหวั่นๆสีไหนบ้างไหม
เรากลัวอย่างเดียวเลยกลัวสีเราชนะแล้วทำให้สีอื่นมันกร่อยอะครับผม
เอาถาม
คือแบบคือเก็บทุกกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหเราสงสารทีมอื่นบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขากร่อย
มันเป็นอย่างนั้นไหม
ให้อภัยเขาด้วยนะคะทุกคน
เอา
ค่ะก็
วันอาทิตย์สีอะไรคะวันอาทิตย์สีอะไร
วันอาทิตย์สีเขียวสิคะ
เออ
สีเขียวสีมงคลค่ะวันนี้
ใช
จริ่งนี่คือเปิดตารางดูแล้ว
เปิดตารางแล้วค่ะ วันนี้สีแดงดีสีเขียวดีค่ะ
ครับผม
วันนี้เรานอกจากว่าเรามาแบบแข่งกีฬาแล้วยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราแข่งอะไรบ้าง
แข่งกีฬาแข่งกองเชียร์
ไม่หมายถึงว่ากีฬาอะไร
เอาไปกีฬาอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็มามีรู้มาบ้างนิดหน่อยค่ะเพราะว่าจากเมื่อวานที่ซ้อมมาอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
มีแววคนข้างๆมีแววไหม
คนข้างๆเมื่อวานไม่ได้มา
ไม่ได้มาแต่ว่าใจเขาพร้อมอยู่แล้วคือเขาบอกว่าไม่ว่าจะเล่นอะไรเดี๋ยวเขาจะแบกเอง
ใช่ ใช่
แบกคือแบกตัวเอง
แบก
แบกแบบแบก
แบกสังขารตัวเองไป
แบกตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ
แล้วฝั่งเราเราเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะก็เท่าที่ดูเมื่อวานอ่ะไม่มีอะไรหนักไม่มีอะไรน่าหนักใจค่ะแบบเพราะเราผ่านฉลุยค่ะ
อันนี้ไม่ได้พูดให้กำลังใจตัวเอง
ไม่อันนี้คือความจริงทุกคนไม่รู้ไปดูเทปจะรู้
มีความจริง
<laughs> สีเขียวเราไม่น้อยหน้าใครค่ะ
สมมติว่าคือแบบเกมแรกปุ๊บชนะ
อืม
ท่าไหน
ครับผมไม่เรียกว่าสมมุตินะเรียกว่าชัวร์
อ่ะ
เกมแรกฝั่งยิงชุบอะเหรอ
<laughs>
ชนะปุ๊บเราจะท่าไหนกันดี
ท่าไหนกันนี้
เราเฮกันท่าไหนดี
ใครจะท่าไหนกันดีมันจะ
จับไมกี้โยนไหม
จับแล้วทำไมพี่จูไม่ <laughs> เป็นคน
แบบทุกคนเนี่ยจับแบมโยนอะไรเงี้ย
อ๋อ ไมกี้โยนเหรอ
ไม่โยนแบม
ไหวปะล่ะ จะต้องสงสารคนอื่นเขา
ถ้าโยนปุ๊บนี่คือเราจะจบที่เกมแรก
<laughs> ตอนที่เกมแรกนะคะ
<laughs> ลงมาแอคเหรอ
สมมติอันนี้สมมติอีกรอบหนึ่งถ้ามันถึงขนาดนี้ถ้ามันไม่เป็นดังใจหวัง
อะอะไรฮะ
ถ้ามันไม่เป็นดังใจหวังถ้าไม่ชนะทำไง
โอ้โหผมไม่ได้เตรียมมาด้วยดิ
ก็ถือ
ผมไม่ <laughs> ผมไม่ได้คิดมาเลยว่าจะมาแพ้อะผมรู้ว่าแบบเออชนะแน่นอน100%อ่ะ
ก็ถือว่าเราให้คืนกำไรให้คนดูละกันให้
โอ้
moment ให้เป็นความสนุกอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ได้เน้นชนะก็ไม่เป็นไรแบบให้เน้นเข้าร่วมเนี่ย
อืม เป็น เป็น
เป็นหรอ
ต้องชนะ ผมมาเพื่อชนะเท่านั้น
นี่เขามาเพื่อชนะทุกคน
จริงหรอพี่จ
<laughs> เหนื่อยใจ
แบมต้อูงรู้แล้วล่ะ
ฮึบหรออ่ะโอเคโอเคได้โอเคค่ะเราจะต้องชนะเดี๋ยวทุกคนดู
เออโอเค
ได้จากเกมแรกฝีมือพี่จูนะคะจับตาดูให้ดีค่ะ
ครับเกมแรกคือ
เกมแรกคือ
เป่ายิงจู
จูมาเพื่อชนะอันนี้เลยเป่ายิงฉุบเลย
ใช่ ทุกเกมครับทุกเกม
ปกติเป่ายิงฉุบเราต้องออกอะไร
ส่วนใหญ่คนน่าจะออกค้อนกัน
เพราะฉะนั้น
ผมจะออกกรรไกร
เราจะไม่เผลอออกกระดาษ เพราะว่ากระดาษชนะ
จากสถิติเขาก็ชนะ
เพราะว่าเราจะออกกรรไกร
ใช่ใช่ผมจะเอากระดาษกระดาษครับผม
วันนี้จะมีมีมไหมวันนี้คาดว่าใครจะเป็นมีมหลักของวันนี้เลย
อืม
จริงๆมีหลายคนนะที่แบบว่าเป็นมามืดอย่างพี่ปออย่างอะไรอย่างเงี้ยที่รู้อยู่แล้วว่าแบบลีลาเขาคือไม่แพ้ใครเออค่ะ
อืมมาแน่ มีไวรัลแน่พี่ปอ
พี่ไวรัลแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่เราคาดหวังว่าจะต้องเห็นมีม หรือเราจะเสียสละเป็นมีมเอง
เออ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 
คุณจะเสียสละไหมล่ะวันเนี้ย
ก็อาจจะถือถ้วยแชมป์มาเป็นมีมได้ไหมอะไร
เออ
นี่เขาแบบแน่นนะเขาไม่มีหลุดเขามาในทีมผู้ชนะ
ใช่ใช่ใช่
คิดมาแล้วจากบ้าน
สมมุติชนะอยากได้รางวัลอะไร
ก็อยากได้
สมมุติอีกแล้วทางนี้บอกว่าไม่สมมติ
สมมติ
สมมุตินะครับ
อยากรางวัลอะไรดีก็อยากให้แฟนๆทุกคนมีความสุขครับผม
อยากให้ทุกคนที่มาเชียร์สีเขียวที่มานั่งใน stand สีเขียวรู้สึก proud ไปกับพวกเราค่ะแค่นั้นก็เป็นของขวัญที่แบบดีมากๆแล้วอะ
ใช่
อ่าฮะสีเขียวเขามีแบบเพลงเชียร์หรือว่ามีท่าเชียร์พิเศษ
มีค่ะแต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนเป็นความลับเราจะไป train กันก่อน
แล้วเราสองคนมีท่าเฉพาะเราสองคนด้วยป่ะ
ฮะถ้า warm up ถ้า warm up
ยังไง
มองไงนะ
ยังไงซิยังไงซิ เขา
โอ้ย
สงสารแบมเหมือนกันนะ
ลักษณะเหมือนจะเต้นเมลอนนะ
พัก พักก่อนถ้างั้นพักเลยกลับไปซ้อมกลับไปคุยกันก่อน
อัปเดตหน่อยเราสองคนมีอะไรกันอีกบ้างคะมีงานอะไรกันอีกบ้าง
ค่ะก็ของบามีละครอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดเดือนนี้ค่ะเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเดือนเปิดเดือนหน้ามีเราสองคนอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
อ่าใช่ใช่มีเราสองคนในเรื่อง
คือที่ประธานคาดหวังก็อาจจะได้ดังหวังไหม
ใช่ใช่ ก็
ก็ต้องไปลุ้น
ต้องลุ้นไปพร้อมกันเพราะพวกเราก็แบบลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ detail มาอะไรเงี้ยค่ะก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน
เมื่อกี้เขาคึกมากพอพูดเรื่องนี้เหมือนเขาเงียบๆไม่รู้ว่ากลัวหลุด spoil หรือเปล่า
กลัวหลุดนะครับแบบ <laughs> รู้อะไรไม่ค่อยได้
มันไม่ค่อยได้
<laughs> รู้อะไรไม่ค่อยได้
ก็เลยไม่รู้ก็เลยไม่รู้
เลยไม่รู้ซะดีกว่า
เลยไม่รู้ดีกว่า
แล้วของโจค่ะมีอะไรอีกบ้างคะ
ครับผมก็กลางปีนะไม่แน่ใจนะจะกรกฎาหรือเปล่าก็มีน่านฟ้าชลาลัยนะครับผมฝากธนากรไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็10 ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม ธี่หยดภาค2ธี่หยดภาค2
ที่สุดโอเคค่ะฝากให้แฟนเชียร์เรากันนิดนึง
ครับผม ครับผมก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังเนาะเพราะพวกเราจะคว้าแชมป์ให้กับแฟนๆของพวกเราทุกคนแน่นอนครับ
ฝากด้วยค่ะทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนที่มานั่งอยู่ใน stand เชียร์คือเราตั้งใจแบบว่ารวมพลังส่งพลังกันเต็มที่นะคะก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครับผม
บาย